ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know Did you know?
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้าย
กล้องมาจับทำไม นิ่มกำลังมีความสุขอยู่กับไอศครีมอยู่ คุณผู้ชมคะไอศครีมเนี่ยมันช่างเป็นรสชาติของสวรรค์และห้วงอวกาศที่ส่งมาให้เราเสียเหลือเกิน ทำไมคะ ทำไมมันถึงนุ่ม ทำไมมันถึงแน่น ทำไมมันถึงละลายช้า มันเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งนี้ ทำไมมันถึงทำให้เรามีความสุขได้มากเหลือเกิน มีคำอธิบายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำไมไอศครีมถึงนุ่ม ถึงเนียน ถึงแน่น ถึงละลายช้า กลับมาเจอกันค่ะ แต่ตอนนี้ อืม
Did you know?
ส่วนประกอบของไอศครีมที่สำคัญก็คือผลิตภัณฑ์จากนมค่ะ ได้แก่ครีมและนมพร่องมันเนย แล้วก็มีน้ำตาลและน้ำเข้าไปด้วย ถ้าหากว่าคุณลองทำไอศครีมเองที่บ้าน คุณอาจจะพบว่าเนื้อไอศครีมของคุณนั้น มันไม่เรียบเนียนสวยเหมือนอย่างที่เขาขาย นั่นก็เป็นเพราะว่าในกระบวนการผลิตเขาได้เติมสิ่งที่สำคัญมากๆลงไปอีกสองอย่างก็คือ emulsifier และสารทำให้เกิดความคงตัวหรือ stabilizer emulsifier นี่คืออะไรคะ มันคือสารที่ช่วยให้น้ำผสมกับไขมันได้ ผิวของไอศครีมจะดูเรียบเนียน เพราะส่วนผสมต่างๆนั้นเข้ากันได้ดี เปรียบเทียบผิวหน้าของไอศครีมแบบธรรมชาติ จะมีลักษณะขรุขระ เมื่อเปรียบเทียบกับไอศครีมแปรรูป ทั่วไปจะดูเรียบเนียนกว่า แล้วก็ดูน่ากินกว่า แล้วคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมไอศครีมถึงละลายช้า <laughs> นั่นก็เป็นเพราะว่ามีสารอีกชนิดหนึ่งที่ถูกใส่ลงไปด้วยก็คือ สารที่ให้เกิดความคงตัว ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะ ได้แก่คาราจีแนน คาราจีแนนเป็นสารสกัดได้จากสาหร่ายทะเลสีแดง เป็นตัวทำให้เกิดเจลค่ะนอกจากนี้นะคะ ผู้ผลิตบางรายก็อาจจะเลือกใช้พวกยางพืช หรืออาจจะเป็นเจลาตินที่สกัดได้จากกระดูกและหนังสัตว์ เจ้าสิ่งที่พูดมาเนี่ยแหละค่ะ มีบทบาทช่วยเพิ่มความหนืดให้กับไอศครีม ทำให้เนื้อไอศครีมไม่หยาบ และที่สำคัญมันยังช่วยทำให้ไอศครีมละลายช้า ทำให้เรากินไอศครีมกันได้ นานขึ้นค่ะ อืม คุณผู้ชมค่ะ พึงระวังไว้นะคะว่าความอร่อยอร่อยอันนั้นเนี่ยซ่อนน้ำตาลความหวานเอาไว้ถึง เจ็ด ช้อนชา ไอศครีมหนึ่งถ้วยจะมีน้ำตาลประมาณถึง ยี่สิบแปด กรัมนะคะ ถ้าเราทานไปทานไปตอนที่ไอศครีมมันยังเป็นก้อนตึงๆเนี่ยไม่รู้สึกเลยว่ามันหวาน เพราะว่าความเย็นมันกลบรสชาติอันนั้น แต่คุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่าพอเวลาเราวางไอศครีมให้มันละลายให้มันอุ่นเนี่ย พอเราทานใหม่ มันจะมีความหวานมากกว่าเดิม เพราะว่าความเย็นมันหายไปแล้ว ระวังนะคะ ความหวานอันนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับความอ้วนด้วย ต้องรักษาสุขภาพกันด้วย ทานพอดีพอดี วันนี้เวลาหมดแล้ว นิ่มจะรีบไปทานไอศครีม เอ้ย รีบไปปิดรายการก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันใหม่คราวหน้า คุณผู้ชมติดตามนิ่มต่อนะคะ ขำตัวเอง <laughs> ทาง Facebook YouTube แล้วก็ทางที่นี่เหมือนเดิมช่อง สาม เจอกันคราวหน้า สวัสดีค่ะ กินต่อเลย
Did you know คุณรู้ไหม